โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองตาโผ่นมิตรภาพที่ 5 ตั้งขึ้นเมื่อ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2482 โดยเริ่มแรกดำเนินการเรียนการสอนในศาลาวัดบ้านหนองตาโผ่น เป็นสถานศึกษาชั่วคราว ปัจจุบันตั้งอยู่ในอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองตาโผ่นมิตรภาพที่ 5 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนไปถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 423 คน โดยภายในโรงเรียนมีอาคารทั้งหมดดังนี้ อาคาร 84 พรรษา ภายในอาคารจะมีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดขนาดเล็ก และห้องธุรการ
อาคารโรงยิม เป็นสถานที่ที่มีไว้ให้นักเรียนได้ฝึกเล่นกีฬา อาคารกาญจนาภิเษก เป็นอาคารเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และเป็นห้องพักครูในโรงเรียน อาคารมิตรมงคล เป็นอาคารเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 อาคารมิตรวารี เป็นอาคารเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3
อาคารแปดพรรษา เป็นอาคารเรียนของชั้นอนุบาลของโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองตาโผ่น อาคารมหามงคล เป็นโรงอาหารของโรงเรียนและใช้เป็นห้องซ้อมดนตรีในเวลาเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณน้าสุดาพรสอนเจริญค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถาม ข้อมูลต่างๆของชุมชนกับคุณน้ากันนะคะ เริ่มแรกค่ะ ข้อมูลนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณน้า
หมายถึง
ชุมชนนี้
ชุมชนนี้คือชื่อว่าชุมชนหนองกอก
อ่า ค่ะ
ตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
โดยขึ้นกับเทศบาลเมืองวารินชำราบค่ะ
ค่ะ แล้วเขาแต่ละชุมชนนี้มีกี่ครัวเรือนคะคุณน้า
มีทั้งหมด1,000 กว่าครัวเรือนและมี ประชากรรวมกันทั้งหมดประมาณ6,000 กว่าคนค่ะ
อ่า
แล้ว แบบว่าประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไรคะ
ส่วนมากก็จะค้าขาย
อืม
แล้วก็ทำไร่ทำนา เป็นข้าราชการก็มีไม่มากเท่าไหร่ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วชุมชนนี้มีความเกี่ยวข้องยังไงกับโรงเรียนคะคุณน้า
เกี่ยวข้องกับโรงเรียนก็จะประมาณว่าบางทีก็ให้ทุนการศึกษาเด็กๆบ้าง ช่วยในอุปกรณ์การ
การ
เล่นกีฬาของเด็กๆและประมาณนี้
อ่า
แล้วก็ ถ้าแบบว่าโรงเรียน แจ้งจะให้ช่วยสิ่งใดชุมชนก็สามารถที่จะไปช่วยให้บรรลุ ผลให้ได้
อ่าโอเคค่ะ แล้วสถานที่สำคัญของชุมชนนี้คืออะไรเหรอคะ
ที่นี่น่ะไม่มีนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วชุมชนนี้ก็คือจะไปวัดเอาวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคน
ค่ะ
ในชุมชนคือศูนย์รวมอยู่ที่วัดค่ะทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะ อ่า วัดชื่ออะไรคะ
วัดชื่อวัดวรรณวารีหรือคนส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าวัดบ้านหนองตาโผน
อ่า อ่า
อยู่ไกลจากโรงเรียนไหมคะ
ค่ะ
ไม่ค่ะอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะแล้วบุคคลสำคัญของชุมชนนี้คืออะไรเหรอคะคุณน้า
บุคคลสำคัญถ้าจะเป็นเกี่ยวกับด้านการศิลปะพื้นบ้าน
ค่ะ
ก็แต่ว่าท่านก็เสียไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะคือประมาณว่าท่านจะเป็นผู้ มาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ
ค่ะ
การ ตีกลองยาว
อ่า วัฒนธรรมพื้นบ้าน
เป็น ใช่ค่ะเป็นสืบสานวัฒนธรรมดั้งเดิม
ใช่ศึกษาวัฒนธรรม
ค่ะ
ตีกลองยาวนู่นนี่นั่นซึ่งในขณะนั้นแม่ก็เป็นคนหนึ่งด้วยที่ร่วมงานตรงนั้นด้วย
ค่ะ อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังได้ทำอยู่ไหมคะหรือว่า
ตอนนี้ก็คือด้วยแบบว่า เราต้องฝึกเด็กใหม่ทุกปีเพราะว่าเด็กก็จะออกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
รุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนั้นก็คือถ้าสมมติว่าจะให้มันยังอยู่และยั่งยืนต่อไปเราก็ต้อง ค่อยๆสอนเด็กทุกรุ่นและรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันถึงจะยืนจะได้แต่อุปกรณ์ยังอยู่
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะฝึกซ้อมอยู่ที่ไหนคะคุณอา
ฝึกซ้อมก็คือหลังเลิกเรียน
อยู่ที่โรงเรียน
อยู่ที่โรงเรียนเลยค่ะ
โอเค
เพราะว่าเราให้โรงเรียนด้วยที่ว่าด้วยบางทีก็จะเป็นอุปกรณ์จากของเราเองของจากที่ว่าของโรงเรียนเองของชุมชนบ้างและทีนี้เราก็ฝึกสอนเด็ก
อืม
หลังจากที่ว่าเลิกเรียนเพื่อเวลามีงานสมมติว่าการบวชงานบุญอะไรเล็กๆน้อยๆแห่ขันหมากอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะใช้เด็กโดยที่ว่าส่วนมากเราจะรับงานวันเสาร์และอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดซึ่งไม่ได้ กระทบการเรียนของเด็กๆในด้านใดเลย
ค่ะ
ประมาณนี้ก็คือให้เด็กมีรายได้พิเศษตรงนี้และก็ส่งเสริมให้เด็กโดยที่ว่าไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือสิ่งใดๆที่มันไม่ดี
อ่า โอเคค่
ค่ะ
โอเคค่ะ
ะ
และมีอะไรคะ
ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะคุณอาสุดาพรยังไงก็พวกหนูขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ